เดี๋ยวนะแล้วพี่ตุ้ยแบบใน MV อย่างเงี้ยพี่ตุ้ยเคยเจอเหตุการณ์จริงไหมคะที่แบบ เจอสาวประเภทสองแล้วไปชอบไปปิ๊งอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆอย่างที่บอกแล้วนะตอนต้นว่าส่วนใหญ่เพลงเนี่ยเราจะ
เอามาชีวิตจริง
อ่า
ครับผม
<laughs> นั่นไง
นะฮะ
หนูว่าจะถามแต่แรกแล้วแหละ
จังหวะได้ผมก็ต้องโยนเขาให้
เออ เออซึ่ง ผมอาจจะไม่ถึงขนาดแบบ
หลงรักอะไรขนาดนั้น
ปะแหมกัน
เฮ้ย
อาจแค่แบบเฉียวชน
ไม่ได้จับมือกัน
<laughs> ไม่ได้เต็มเหนียวครับผม
ไม่ได้กุมมือกันแค่คุยทักทายกันนะครับ
ซึ่งเหมือนในผับในบาร์อย่างเงี้ยครับแล้วแบบเราเล่นกลางคืนอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
อ่า ครับ
กลางคืนน่ะมันมืดอะ
อ่
ค่ะ
เที่ยงคืนตีหนึ่งอะ
า
ค่ะแล้วเดี๋ยว
แสงสีหญิงสวย
นี้เขาสวยกันนำหน้าผู้หญิงไปแล้วด้วยนะ
อืม
ซึ่งในโลกของการเที่ยวกลางคืนมันเป็นอะไรที่ มันมัวเมาทุกอย่างมันเกิด
แย่
ทุกอย่างมันหลอกลวง
ขึ้นได้หมด เออ
อ่า
เราก็พลาดกันไปนิดนึง
ครับผม
โอ้แม่จะมาคุณลุนช่องช่างสวยเหลือเกินสุดท้ายเธอเสียงใหญ่กว่าผมอีกอะไรเงี้ยอะไร
สุดท้ายหัวไหล่เธอใหญ่กว่าเราอีก
มา ลูกกระเดือกเธอนี่ลูกปิงปองหรือเปล่าอะไรเราก็แบบเป็นที่จดจำเราค่อยๆขุดออกมาพอพี่ปุ้ยเขาจัดคำว่าเงิบมาเนี่ย
แม่ เออ ครับ
มันก็เลยเฮ้ยเราเคยมีนี่หว่า
ค่ะ
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยนอกเหนือจากไอ้ความเงิบที่ ทั่วไปเบสิกอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันที่สุดของเราอะไรเงี้ย
อือฮึ
ค่ะ
ครับผมครับ
อือฮึ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง